โฆษกของรัฐบาลกัมพูชาครับก็มีการออกมาแถลงเลยนะฮะว่าเขาเนี่ยจะยึดเส้นเขตแดนตามสนธิสัญญาฝรั่งเศสสยามพร้อมกับเดินหน้าปักปันเขตแดนในเวที เจ บี ซี และจะไม่ยอมรับนะฮะเขตแดนที่ได้มาจากการปะทะหรือการสู้รบนะฮะโดยนายเพนโบนาครับโฆษกรัฐบาลกัมพูชาก็นั่งคู่กับพลพลโทมาลีนะฮะพลโทหญิงมาลีเนี่ยแหละก็มีการออกมาแถลงครับบอกว่ากัมพูชายึดมั่นเส้นเขตแดนตามแนวทางที่คณะกรรมการปักปันเขตแดนอินโดจีนสยามได้มีการกำหนดเอาไว้ครับโดยจะมีการยึดถือเส้นเขตแดนตามสนธิสัญญาฝรั่งเศสสยามตลอดจนแผนที่ที่ทั้งสองฝ่ายเคยยอมรับร่วมกันในอดีตนะฮะซึ่งที่ผ่านมาเราเองก็ยึดมั่นหนึ่งต่อห้าหมื่นแต่ฝั่งของกัมพูชายังคงยึดมั่นหนึ่งต่อสองแสนขณะที่กัมพูชาบอกว่าจะไม่ยอมรับการเปลี่ยนแปลงเส้นเขตแดนใดๆที่เกิดจากการใช้กำลังและถือเป็นการกระทำที่ละเมิดต่อแถลงการร่วมเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมที่ผ่านมาพร้อมขอให้ประชาชนรอให้ทีมผู้เชี่ยวชาญทั้งสองประเทศสำรวจและปักปันเขตแดนที่ชัดเจนตามกลไก เจ บี ซี ซึ่งการแถลงการครั้งนี้ครับก็หลายคนก็เข้าไปวิพากษ์วิจารณ์กันนะฮะบอกว่าทีปะทะรอบแรกช่วงเดือนกรกฎาคมที่กัมพูชาเนี่ยเข้ามายึดปราสาทตาควายแถมยังใช้เป็นฐานโจมตีฐานทัพเนี่ยในการโจมตีฐานไทยเราอีกทำไมถึงไม่ยอมยึดเส้นเขตแดนตามเดิมที่เคยตกลงหรือพูดคุยกันไว้แต่รอบนี้กลับออกมาเรียกร้องนะฮะในขณะเดียวกันครับทางโฆษกกองทัพบกของไทยเราครับพลตรีวินไทยสุอารีท่านก็ได้มีการออกมาชี้แจงนะฮะบอกว่าไทยเราเนี่ยที่เขามีการกล่าวหาว่าเราใช้กำลังในการยึดดินแดนของกัมพูชาและห้ามชาวกัมพูชากลับบ้านพักโดยย้ำนะฮะว่าพื้นที่ที่ฝ่ายไทยเข้าไปควบคุมในปัจจุบันเนี่ยเดิมล้วนเป็นพื้นที่ที่ฝั่งกัมพูชานำกำลังทหารเข้ามาวางกำลังเอาไว้และให้ประชาชนของประเทศตัวเองเนี่ยอาศัยลุกล้ำในพื้นที่อธิปไตยของไทยครับดังนั้นจึงเป็นฝ่ายกัมพูชามากกว่านะฮะที่เข้ามายึดพื้นที่ดินแดนบางส่วนของประเทศไทยและกัมพูชายังมีการใช้กำลังคุกคามต่อฝ่ายไทยครับเราก็เลยจำเป็นต้องมีการใช้สิทธิ์ในการตอบโต้ตัวเองนะฮะตอบโต้เป็นการป้องกันตัวเองโดยการใช้กำลังในสัดส่วนที่เหมาะสมและได้ใช้โอกาสนี้ครับในการจัดระเบียบเพื่อเป็นการควบคุมและสถาปนาพื้นที่ชายแดนที่เราเคยถูกลุกล้ำให้มีความเรียบร้อยถูกต้องย้ำว่าไม่ใช่การรุกรานหรือเข้าไปยึดครองดินแดนของกัมพูชาแต่พื้นที่ทั้งหมดนั้นเดิมเป็นของประเทศไทยอยู่แล้วนะฮะ
ใช่ค่ะ ก็คือยึดคืนพื้นที่ของเรานั่นเอง นี่คือคำชี้แจงแล้วก็ยืนหยัดยึดมั่นของฝั่งไทย
อืม
เราไม่เคยลุกล้ำเขาก่อนเลยนะคะ
ครับ ใช่ครับ